เห็นไหม บ่าย 2 19 นาทีนะครับ ฝนปล่อยๆนะ อยู่ในชุดกันฝนเลย โอเค หนีหรือกัด กัด กัด อ่ะโอเคครับ ไม่ได้อรุณสวัสดิ์นะ ตอนนี้เป็นเวลา อ่ะให้ดูนะทุกคน เห็นไหม บ่าย 2 19 นาทีนะครับ ฝนปล่อยๆนะ อยู่ในชุดกันฝนเลย ก็วันนี้มีเวลาอยู่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับ ก่อนจะเย็นนะ ก็แวบออกมาเช็คหน่อย เพราะว่าฝนตก ต่อเนื่องกันมาประมาณ 3-4 อาทิตย์แล้วแหละ บางจุดก็น้ำเริ่มเอ่อขึ้นแล้วนะครับ บางจุดก็เนี่ยเป็นคลองน้ำแห้งๆอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็ขับรถมาเจอนะ อยู่ข้างทางเลยได้ยินเสียงรถไหม ก็บ่าย 2ครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง บ่าย 2ที่ไม่มีแดดเลย แล้ววันนี้เรามาลุยกับเซตเก่งของผมแทงออฟฟิน 87 ยักษ์ฟิน PE3 ไปตามดูกันว่าจะเป็นยังไงในวันที่ฝนตกพายุเข้าอย่างนี้ จะมีตัวให้ทุกคนได้ดูหรือเปล่า ตามไปดูกันครับกับอุปกรณ์ฟินลุยกันเลย โอเคลุยกัน <coughs> มีตัวหรือเปล่า ถ้ามีก็คงต้องนอนอยู่ข้างตลิ่งอะไรอย่างเงี้ย ตีแปะตลิ่งไว้ก่อนนะครับ ผมมีความรู้สึกว่ามันน่ามีน่ากัดอยู่ตอนนี้ กัดให้ดูอาการสักตัวดิ ตามมาทุกคน ตามมา ข้างหน้าเลย ไปไหนแล้ว เฮ้ยไม่กัดจริงเหรอ ตัวเล็กรู้แล้วตัวเล็ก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  ขอเปลี่ยนเหยื่อแป๊บนึง กัดอาการนี้รู้เลยอะ ตัวเล็กเนี่ยต้องใช้เหยื่อที่มัน เหมาะสมนี่ กัด เหยื่อปลาตัวเล็กๆของผม ตัวเล็กสีดำนะครับถอดใบหลิวออก มา ขยับออกเลยตีใบไม้เดียว หลุด <laughs> กัดก่อนถึงไม้พอดี โอ้โหตัวปลาทุกคน <laughs> โอ้ มาแล้วตัวแรกของเรา ปลากินตอนกี่โมงวะเนี่ย4 โมงนะครับ <laughs> โอ้ จะเล็กอะไรขนาดนั้นนะ ตัวเล็กครับสีดำ โอ้โหเล็กจริงๆ เล็กแบบเล็กเลยอ่ะดู เนี่ย <laughs> โอเคขอบคุณที่มากัดแล้วปลดแล้วปล่อยไปนะครับ ขอบคุณที่มากัด เจอกันใหม่ ไม่อยู่ ก็ไม่เดินนะกัดแล้วก็นิ่งอยู่ที่เลย นี่เนี่ยขยับตรงนี้อีกแล้ว มันจะยาก โอเค มา บอกว่าลากให้มันทะแยงนะ ตัวที่สอง <laughs> มาตอนกี่โมงวะเนี่ย5 โมงจะ6 โมงนะครับโอ้โหจะหมดเวลาอยู่แล้ว ตัวที่สองของเรา ใสสวยขึ้นมาหน่อยนะครับหลุมเดียวกันนี่แหละหลอดเดียวกันหลุดไปตัวหนึ่งนะครับ ตรงช่อง ก่อนที่ผมจะเดินเข้ามาตีตรงนี้นะตรงนี้ก็ตีได้ ไม้เดียว โดนเลยมายาลาบสีขาวแทงออฟฟิน87ยักษ์ฟิน PE 3หาปลาอย่างยากเลยทุกคนไปพอหาได้ตามกันต่อ ไปโตใหม่ดีกว่า <laughs> ไม่ได้เอาถังไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะครับ ดูสภาพรถผมเลย วิ่ง หน้าฝนอยากจะเช็คหมายนักเป็นไง หลังฝนหยุดสภาพก็อย่างนี้แหละครับ แต่ตัวนี้ก็ไปให้เขาไปโตดีกว่า ไปต่อ3 2โอ เค อะไรอ่ะ ขยับอะไรเมื่อกี้ ขออีกรอบดิ หนีเลยกัด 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 หนีเลยกัดเมื่อกี้ หนีเลยกัด เราก็นึกว่าขยับทำอะไรผอมแน่เลยตัวนี้ เอ้ยไม่ผอมว่ะ <laughs> ขยับทำอะไร มาแล้วครับ ตีไป ประมาณสัก 4-5 ไม้มั้ง ก่อนที่จะกัดไม้หนึ่งมีอาการขยับ น้ำนะ ไม่มั่นใจว่าขยับหนีหรือขยับจะกัดก็เลยลองซ้ำไปอีกไม้หนึ่งนะครับ เต็มปากเลยลดคันแล้ววัดเลยนะครับ ไซส์สวยนะประมาณ 3-4 ขีดได้เลยตัวนี้แต่โชคดีไปเพราะว่าไม่ได้เอาถังมานะครับแค่จะมาเช็ค โอ้ ยากมากทุกคน ตัวที่3ครับ มายาลาบสีน้ำเงินแทงออฟฟิน87ยักษ์ฟิน PE 3ไปลุยกันต่อ ไป ลุยกันต่อ น่าโดนมาก เล็กเกิน มีอาการนะทุกคน กัดแล้วครับ มา ย้ำอยู่พักหนึ่งเลย ย้ำอยู่พักหนึ่งเลยตัวนี้ โอ้ ไซส์สวยนะครับ อ่ะดูตัวนี้กัน จะกลับอยู่แล้วนะครับ จะมืดอยู่แล้ว ครึ่งโลมีแน่ๆตัวนี้ สุดยอด เต็มปากเลยมายาลาบนะครับตื้ออยู่พักหนึ่งมีตัวเล็กกัดตัวหนึ่งนะแล้วก็ตีไปตีมามีอาการขยับน้ำนะครับ ก็เลยลองย้ำๆดูอีก สุดยอดเลย นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ววันนี้ <laughs> โอเคครับตัวที่4น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วครับมืดแล้ว ครึ่งโล รอดหวุดหวิดมายาลาบสีน้ำเงินครับแทงออฟฟิน87ยักษ์ฟิน PE 3ไป จบวัน มันไซส์สวยนะปลาตัวนี้ทุกคน ดู ผมว่าน่าจะเกินครึ่งโล6ขีดได้เลย 6-7 ขีดนะน่าจะได้ เดี๋ยวเจอใครก็น่าจะเอาให้นะครับผมว่ามันน่าจะได้มื้อนึงอะทำกับข้าวมื้อนึงได้ดีๆเลย ไป ตาเอาปลาไหมครับ เอาปลาไหม ผมไม่ได้เอาถังมาผมเอาให้ไปทำกับข้าว ใช่ครับได้มื้อนึงเยอะ
ใส่ไหนอะ
อาศัยไหนก็ได้โอเคจะได้ โอเคครับ
แล้วไปได้ที่ไหนมัน
ได้เนี่ยครับตรงบ่อเนี่ย
รอ
ครับ
น้ำมันแห้ง
ใช่ครับน้ำมันเหลือนิดนึงแล้วมันน้ำใหม่มันเอ่อเข้ามาโอเคครับ
ครับ
ครับ อ่ะโอเคถึงห้องวันที่เรียบร้อยนะครับ 6:30 พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วก็เหนื่อยนะแต่สนุกแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมันหาปลายากนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าด้วยความที่ฝนตกนะแล้ว อากาศมันค่อนข้างที่จะแปรปรวนอ่ะผมไปตกช่วงที่ฝนปล่อยๆก็ ผมนึกว่าปลามันจะกัดดีนะแต่กลับกันนะครับปลาไม่เอาไอ้หลุมที่เคยกัดที่เคยตีก็ไม่มีอาการเลยนะครับ ก็ยังถือว่าเอาตัวรอดมาได้แล้วก็รอดแบบสมบูรณ์แบบด้วยนะครับปลาตัวสุดท้ายที่ผมได้ก็ ไซส์สวยเลยนะประมาณ 6-7 ขีดเลยก็ถือกลับมาเพราะว่าคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับคนอื่นนะน่าจะได้กับข้าวมื้อนึงเลยแหละ ก็ให้คุณลุงกับคุณป้าไปนะครับ โอเคซึ่งอุปกรณ์วันนี้ก็แทงออฟฟิน87ยักษ์ฟิน PE3 โอเคครับขอตัวพักผ่อนก่อนไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับและนี่คือ 4Story ครับ